ขอต้อนรับเข้าสู่ The Pain Challenge ภารกิจซ่าท้าปวด สนับสนุนโดย nurofengel อีกครั้ง
วันนี้ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะ ต้องมีเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นกับผมแน่ๆฮะมาสิ มาทำไมให้ทำอะไรอีกมามามา
เราขอท้าให้อุ้มเพื่อนร่วมงานทั้ง สาม คนไปเข้าห้องประชุมให้ทันในเวลา สิบ นาที กับภารกิจที่ชื่อว่า ขี่เผือกต้องเลือกท่า
พลอยผอมลงมั้ยเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
เออดีจังเลย
น้องพลอยมาแล้ว
เน็ตใช่ไหมครับ ถูกครับ
มาขึ้นมาเลยมามา โอเคไหม เอาลงลงลง
ยินดีต้อนรับคุณเนทครับเหลืออีกห้าทีนะฮะท้ายนะครับ
อ๋อ โทษนะครับนัดป่ะครับเนี่ย
ครับนัดครับ
สู้เว้ย สู้เว้ย เรามาตั้งศูนย์กันใหม่นะ ไป ไอ้นี่ก็เคี้ยวไม่หยุดเลย ไปเว้ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกกูที
จะประชุมแล้ว อ่ะไป
มาส่งแล้วครับ
ยินดีต้อนรับครับครบนาทีนะฮะเออทันเวลานะผ่านภารกิจนะครับ
ปฐมพยาบาลตัวเองก่อน ถ้าไม่มีตัวช่วยที่ดีเนี่ย หลังเสียนะครับวันนี้ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งครับว่าทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จจะมาพร้อมกับภาระอันหนักอึ้งเสมอครับอย่าลืมติดตาม The Pain Challenge ภารกิจซ่าท้าปวดสนับสนุนโดย nurofengel ได้ใหม่เข้าไปคลิกไลค์กันได้เลยที่ Livewellthailand Facebook คราวหน้าผมจะไปปวดที่ไหนรอติดตามครับ